รัฐบาลเคนยาจัดพิธีศพให้กับนางวังการีมาไทย ผู้หญิงคนแรกของแอฟริกาที่ได้รับรางวัลโนเบล ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงไนโรบีประเทศเคนยา โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า100 คน ซึ่งรวมถึงนายมาไวคีบาคีประธานาธิบดี และนายไรลาโอดิงกา นายกรัฐมนตรี ที่ร่วมพิธีสวดภาวนาและปลูกต้นไม้ เพื่อไว้อาลัยให้กับนักเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้รับการขานชื่อว่าเป็นมารดาแห่งต้นไม้ของแอฟริกาผู้นี้เป็นครั้งสุดท้าย ตัวแทนการทูตด้านสิ่งแวดล้อมจากกว่า 200 ประเทศทั่วโลก ร่วมประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ประเทศปานามา เพื่อหาทางออกในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก หลังจากที่พิธีสารโตเกียวจะหมดอายุลงในปีหน้า แต่การประชุมก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปลงได้ โดยข้อขัดแย้งหลักๆ คือ สหภาพยุโรปต้องการให้เพิ่มปริมาณคาร์บอนที่แต่ละประเทศจะต้องลดลง ในขณะที่สหรัฐต้องการให้ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ เช่นจีนและอินเดีย มีส่วนรับผิดชอบในการลดคาร์บอนด้วย ประธานาธิบดีมามูด อับบาส แห่งปาเลสไตน์ เข้าพบกับประธานาธิบดีลีโอเนล เฟอร์นันเดส ผู้นำสาธารณรัฐโดมินิกัน เพื่อขอให้โดมินิกันให้การสนับสนุนปาเลสไตน์ ต่อกรณีการยื่นขอเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ โดยนายเฟอร์นันเดสได้ให้การต้อนรับนายอับบาสอย่างสมเกียรติทั้งนี้ ผู้นำปาเลสไตน์มีกำหนดการเดินทางเยือนประเทศเอลซัลวาดอร์และโคลอมเบียเป็นประเทศต่อไป อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ สหรัฐอเมริกาประกาศว่าจะใช้สิทธิ์วีโต้ต่อการยื่นเรื่องเป็นสมาชิก UN ของปาเลสไตน์ โดยยืนยันว่าวิธีการเจรจาคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะยุติปัญหาระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ พรรคฝ่ายซ้ายของเม็กซิโกเตรียมผลักดันกฎหมายจดทะเบียนสมรสชั่วคราว เพื่อแก้ปัญหาการหย่าร้างของชาวเม็กซิกัน โดยกฎหมายฉบับนี้จะให้คู่สมรสระบุระยะเวลาในการจดทะเบียนสมรสเอง โดยมีขั้นต่ำอยู่ที่ 2 ปี และให้ระบุวิธีการจัดการกับลูกและทรัพย์สิน หลังการสิ้นสุดของสัญญา เพื่อแก้ปัญหาความยุ่งยากของกระบวนการการหย่าร้างแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีคนรุ่นใหม่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างสูง แต่บาทหลวงในนิกายแคทอลิกต่างออกมาโจมตีว่าร่างกฎหมายดังกล่าวเป็นการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของการแต่งงาน